ข้อคิดหนุนใจ
โดย เกรซ ฟ๊อกซ์ นี่แน่ มีหญิงคนหนึ่งในเมืองนั้นซึ่งเป็นคนบาป เมื่อรู้ว่าพระองค์กำลังเสวยอาหารอยู่ในบ้านของฟาริสีคนนั้น นางจึงนำผอบน้ำมันหอมมา ยืนอยู่ข้างหลังไกลพระบาทของพระองค์ แล้วร้องไห้น้ำตานองเปียกพระบาท นางจึงใช้ผมเช็ด จูบพระบาทของพระองค์ ลูกาบทที่เจ็ดข้อสามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด หมดหนทาง อ่อนล้า และสิ้นหวัง นั่นคงเป็นความรู้สึกของผู้หญิงในพระวจนะที่กล่าวมาในตอนต้นนั้นมี ตอนที่เธอพยายามตามหาพระเยซู ขณะที่พระองค์ทรงรับประทานอาหารร่วมกับพวกฟาริสี เธออ่อนล้าจากความบาปที่มีอยู่ในชีวิต เธอร้องไห้ด้วยความเสียใจ และในขณะเดียวกัน เธอก็นมัสการองค์พระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่จะชำระเธอได้ และทรงเป็นผู้เดียวที่จะปลดปล่อยโซ่ตรวนแห่งความอับอายของเธอ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่สามารถปล่อยเธอให้เป็นอิสระ และให้การเริ่มต้นใหม่กับเธอได้ เธอไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับท่าทีของเธอ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดเยาะเย้ย คำวิจารณ์ หรือการตัดสินจากพวกเขา สิ่งเหล่านั้นไม่สำคัญต่อเธอ สิ่งเดียวที่เธอต้องการรับฟัง คือสิ่งที่พระเยซูตรัส และที่พระองค์ทรงคิดเกี่ยวกับเธอ เธอเปิดขวดน้ำหอมซึ่งเป็นน้ำหอมราคาแพง และเทมันลงที่พระบาทของพระเยซู ขณะที่เธอทำเช่นนั้น เธอก็ได้มอบเอาความเจ็บปวดในอดีตของเธอ ไว้กับพระองค์แล้วในทุกๆหยดของน้ำมันที่เธอเทลงไป แล้วพระเยซูก็ตรัสกับเธอว่า บาปของเธอได้รับการยกโทษแล้ว และความเชื่อของเธอทำให้เธอรอด จงไปเป็นสุขเถิด ลูกาบทที่เจ็ดข้อสี่สิบแปดและห้าสิบ ผู้เขียนเล่าว่า มีผู้หญิงหลายคนที่เล่าความลับของพวกเขาให้ท่านฟัง มีทั้งเรื่องราวการถูกทำร้าย ความฝันที่แตกสลาย ซึ่งทำให้ผู้เขียนรู้สึกเศร้าใจ ความอายและความเจ็บปวด ทำให้จิตใจของผู้หญิงเหล่านั้นแตกสลาย แต่อิสระและความชื่นชมยินดีในจิตใจ เกิดขึ้นเมื่อพวกเธอได้ไว้วางใจ และนำเอาความเจ็บปวดที่ล้ำลึกที่สุดในชีวิต ไปถวายให้กับพระเยซู เช่นเดียวกับเมื่อผู้หญิงในพระวจนะนั้น เทน้ำมันทุกหยดลงไปที่พระบาทของพระเยซู พระเยซูทรงยกโทษ ทรงฟื้นฟูจิตใจของผู้หญิงเหล่านั้น เหมือนกับที่พระองค์ทรงทำต่อผู้หญิงที่เทน้ำมันหอม ลงบนพระบาทของพระองค์ ชีวิตของเรามีขวดน้ำหอมแบบผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า ให้เราเปิดมันออก และเทเอาความเจ็บปวดทุกหยดของเราลงบนพระบาทของพระเยซู ให้เรานมัสการพระองค์และเชื่อวางใจในพระองค์ พระองค์จะทรงยกโทษ จะทรงให้ความมั่นใจแก่เรา ทรงให้เราหลุดพ้นจากความบาปและฟื้นฟูเราขึ้นใหม่ ให้เราเทน้ำหอมหรือน้ำมันหอมสักหยดออกมา และสูดกลิ่นหอมเข้าไป ให้เราขอบคุณพระเยซูสำหรับสิ่งที่ทรงอภัยให้กับเรา และอิสรภาพที่ทรงมอบให้แก่เรา
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่